ครับที่นี่เป็นจังหวัดนครสวรรค์ ฝนตกตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ วันนี้ยังไม่หยุดเลย เป็นอิทธิพลของ พายุ โนอึล ครับ ตามประกาศ เมื่อวันที่ 18 กันยายน 2563 ของกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศพายุโนอึลฉบับที่ 10 ระบุว่าเมื่อเวลาตี 4นะครับของวันนี้พายุระดับ 3 แล้วนะของเป็นโนอึล ซึ่งมีศูนย์กลางประมาณ 170 กิโลเมตรโอ้โห เป็นพายุลูกขนาดใหญ่มาก มาทางด้านตะวันออกของเมืองดานังประเทศเวียดนาม ในลัติจูดที่ 15.7 องศาเหนือ ลองจิจูด 109.8 องศาตะวันออกมีความเร็วสูงสุดณศูนย์กลาง 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว พายุกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันออกค่อนไปทางเหนือด้วยความเร็ว 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ครับ คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางเวลา ประมาณ เช้าๆของวันนี้เลยนะครับวันที่ 18 โดยเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทย ที่จังหวัดมุกดาหารที่โดนแน่นอน เป็นจังหวัดแรกของประเทศไทยครับ แต่ไม่ต้องห่วงตลอดระยะเวลาเขาก็สามารถมาถึงจังหวัดนครสวรรค์ของเราได้แน่ จะโดนหนัก แม่ฮ่องสอนลำพูนลำปางน่านแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยตากกำแพงเพชร พิษณุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์โน่นทางภาคเหนือเขา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็เลยหนองบัวลำพูหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามกาฬสินธุ์มุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี มาดูว่าตังที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศนครสวรรค์เรามีหรือไม่นะ ภาคกลางเนี่ยจังหวัดราชบุรีกาญจนบุรีสระบุรีลพบุรีนครสวรรค์อุทัยธานี เนี่ยนะครับผมส่งไปที่ศาล จังหวัดนครสวรรค์เลยนะครับตำแหน่งศาลที่อยู่ด้านหน้าผมเนี่ย เป็นของจังหวัดนครสวรรค์เราภาคใต้ละโดนไหมภาคใต้โดนแน่นอนจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีระนอง พังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูล จนถึงวันที่ 19 กันยายนวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้สิครับ วันนี้ที่โดนแน่ๆเลยนะครับสำหรับโนอึล เลยหนองบัวลำพูหนองคายบึงกาฬอุดรธานี สกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามกาฬสินธุ์มุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญ นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี นะครับ ส่วนภาคกลาง จังหวัดราชบุรีกาญจนบุรีอุทัยธานีสุพรรณบุรีชัยนาทนี่ขนาดนี้วันนี้ว่านครสวรรค์ไม่เจอนะครับน่าจะเป็นฤทธิ์ของหางเขาแล้ว นะครับภาคใต้วันนี้เจอแน่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่ นะครับ สรุปเลย นะครับสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นโดยอ่าวไทยตอนบนทะเลอันดามันมีคลื่นสูง 2-4 เมตรบริเวณมีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตรด้วยซ้ำไป อ่าวไทยตอนล่างเนี่ยโดนแน่ๆเลยนะครับ ก็ ขอให้ทุกท่านระมัดระวังสุขภาพกันด้วยนะครับ ด้วยความห่วงใย นะครับถ้าจะติดต่อกรมอุตุนิยมวิทยาหรือสายด่วนพยากรณ์อากาศก็ 1182 ตลอด 24 ชั่วโมงได้เลยครับ นี่เป็นบริเวณศาลจังหวัดนครสวรรค์ครับ